มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกัน
กินข้าว กินข้าว
มาเด้อพี่น้องซุหม่องซุบ่อน กินไปตะร่ำไปตะรวย ลูกตอ ลูกตอ มาจ้ะ กินข้าวกับแจ่วค่ะพี่น้อง ปลาแดกบอง แจ่วปลาแดกซื่อๆ อันนี้ บูดู กินผักค่อยเบื่อเลยพี่น้อง อันนี้อะไรนะ ขมิ้นขาวพี่น้อง กินสดกะแซ่บเด้อ ขมิ้นขาวกินกับน้ำบูดู แซ่บหลาย แจ่วปลาแดก กินผักหลายๆ นี่ล่ะ